อย่าเรียกเมี่ยนว่าเย้า เพราะเย้าคือคำไม่สุภาพ จริงเหรอ วันนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน ปานนอวิดีโอนะออโทอธิบายไปจะไทยว่า เพราะเอียก็เอียอธิบายไปจะไทยว่าแองเกาไฮเต เผื่อใครที่ไม่รู้เนาะว่าเมี่ยนหรือเย้าเนี่ยเขาคือใครกัน เขาก็คือชาติพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ ชาติพันธุ์หนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย มีถิ่นฐานเดิมเลยก็คืออยู่ในประเทศจีน แต่ก็อพยพไปในหลายประเทศ หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยนี่แหละ แล้วชื่อเนี่ยแหละที่แบบว่าทำไมเย้าถึงไม่ควรใช้ถึงไม่สุภาพ โดยส่วนตัวเมี่ยนเราอะเราจะเรียกตัวเองว่าเมี่ยน แต่คำว่าเย้าอะคือคำที่สมัยนู้นนะเนาะคนจีนอะเป็นคนเรียกเราว่าเย้า ซึ่งมันจะมีความหมายในเชิงดูถูกจากเนี่ยคำเนี้ย มันจะมีอักษรที่มีความหมายว่าสุนัขหรือว่าสัตว์อะอยู่ในคำว่าเย้าดังนั้นมันก็จะมีความหมายในเชิงดูถูก แต่สมัยนี้อะเนาะเขาก็เปลี่ยนไปละ เป็นอักษรตัวนี้ อยู่ในคำว่าเย้ามันก็จะมีความหมายในเชิงบวกมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวก็เลยคิดว่าเย้าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเชิงดูถูกอะเมื่อก่อนอะใช่ แต่ปัจจุบันอะเราก็ต้องดูที่เจตนาคนพูดแล้วว่าเขาพูดเพื่อดูถูกหรืออะไร เราควรจะดูที่เจตนาของคนมากกว่าแค่คำหนึ่งคำ